สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาให้ชมเป็ดอายุ 6 สัปดาห์นะคะ นี่เป็นสัปดาห์ที่ 6 ของเขาแล้วค่ะ ก็จะสังเกตว่า เขาจะเริ่มจะมีขนที่ปีกแล้วนะคะ แล้วก็เสียงของเขาก็จะเปลี่ยนไปค่ะ อาหารที่ให้ก็ยังเป็นอาหารสูตรเดิมนะคะ เป็นลำรวมผสมหญ้าสับแล้วก็อาหารสำเร็จรูปโปรตีน 14% ค่ะ ส่วนวิธีทำอาหารก็จะใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปวิดีโอ YouTube อันนี้นะคะ การให้อาหารก็จะให้เป็นช่วงเช้ากลางวันและก็เย็นนะคะ จากประสบการณ์ส่วนตัวนะคะที่เลี้ยงเป็ดก็จะ พบว่าเป็ดเนี่ยจะให้ไข่ครั้งแรกในสัปดาห์ที่ 12 นะคะ ตอนนี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ 6 แล้ว แต่ก็ยังดูไม่ออกนะคะว่าเป็ดที่ซื้อมาจะเป็นเป็ดตัวผู้หรือเป็ดตัวเมีย ก็ต้องคอยลุ้นกันต่อไปละค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมวิดีโอนะคะ ท่านใดมีข้อแนะนำก็แนะนำติชมกันเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ